ก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะแล้วในวันนี้เราก็จะมาแชร์ถึงเทคนิคที่ผมใช้ผ่านในด่านของ Cell Max นะฮะก็เป็นด่านที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของ Global แล้วก็ เจ พี พร้อมๆกันก่อนเข้าช่วง Worldwide ที่จะถึงนะก็ต้องขอเรียกเลยว่าตอนนี้เจ้าด่าน Cell Max ตัวนี้นั้นเป็นด่านที่ยากที่สุดในเกมนะฮะเขี่ยความยากของ Red Zone ให้ตกกระป๋องไปได้ในพริบตาหลังจากเราผจญความโหดเหี้ยมของ Red Zone มาเต็มๆในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเจ้า Cell Max ก็โค่นบัลลังก์ความยากของ Red Zone ไปได้แล้วนั่นเองนะครับสาเหตุหลักๆที่มันยากนี่เพราะอะไรหนึ่ง เราเนี่ยโดนหลอกด้วย Cell Max ใน stage หนึ่ง stage สองมันจะตีไม่แรงแล้วก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแต่เมื่อมันเข้า stage สามนั้นผมต้องขอพูดได้เลยว่าไอ้หมอนี่นั้นโหดหินยิ่งกว่าโบลี่และเดือดยิ่งกว่าโอเมก้าเชโนรอนนั่นเองนะก็เรียกได้ว่ามันโคตรยากเลยนั่นเองนะทำให้การจะเล่นเจ้านี่นั้นเราจะต้องมีเทคนิคดีๆมาแชร์ให้ทุกคนสามารถผ่านเจ้านี่ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับก็จะไปดูกันเลยแล้วกันว่าทีมที่ผมใช้แล้วก็เทคนิคที่ผมใช้นั้นจะเป็นยังไงก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นถึงเทคนิคนี้แล้วก็เอาไปใช้ผ่านกันได้หมดเลยนะฮะเริ่มกันที่ทีมนะฮะก็จะใช้เป็นทีมของเจ็ดปีทั้งสองตัวนะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน keyword สำคัญมากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ global ของเราในตอนนี้เพราะว่าตัวละครที่จะสามารถเอาไปชนกับมันได้ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟ เจ พี เนี่ยคุณจะมีเบทังซึ่งสามารถทนได้ดีมากซามัสโกคูสลับเป็นเบจิต้าอะไรต่างๆที่ตัวละครมันอัปเดตไปแล้วแล้วสามารถผ่านด่านได้แต่ด้วยความที่ว่าเซิร์ฟ จี บี ของเรานั้นดันเพิ่งมาอัปเดตพร้อมกับการมาของเจ็ดปีทำให้เรายังขาดตัวละครพวกนั้นมาเล่นนั่นเองนะครับทำให้ตอนนี้เจ็ดปีนั้นเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่คุณจะต้องเอามาใช้ในการถล่ม Cell Max ในขณะนี้นะครับย้ำก่อนนะว่าในขณะนี้นะครับผมก็เกริ่นกันเล็กๆน้อยๆสำหรับเรื่องข้อดีข้อเสียของการมาของเจ็ดปีแล้วก็ของเซิร์ฟ เจ พี กันละกันเนาะอ่ะเริ่มกันที่การจัดทีมนะครับหนึ่งก็คือใช้หัวแดงนำเพราะอะไรหัวแดงเนี่ยเจ้าโกคูเบจิต้า God เนี่ยมันสามารถนำ power หรือก็คือเอ่อพลังของซุปเปอร์ไซย่าที่เหนือกว่าซุปเปอร์ไซย่าขึ้นมาแล้วก็ Movie Hero นั่นเองนะซึ่งอุดมไปด้วยตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆเลยก็อย่างเช่นลิงเจ็ดปีนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละคร key สำคัญที่คุณจะต้องใส่เข้ามาในทีมนั่นเองเพราะว่ามีทั้ง damage แล้วก็ Active Skill แล้วก็ยังมีการหยุดเอ่อเรียกยังไงล่ะการ stop action หนึ่งครั้งแล้วกันเนาะสำหรับท่าไม้ตายก็ประมาณนั้นก็ถือว่าทั้งสองตัวละครเจ็ดปีเป็นตัวสำคัญในทีมมากคุณควรจะมีมันเพื่อให้ผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองฮะอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่มีทางขาดได้เลยคุณจะต้องพกมันไปอย่างแน่นอนเลยนั่นก็คือโกคู God อี ซี เอ ฮะใครๆก็น่าจะได้เห็นความสามารถของไอหมอนี่ในการแทงของ Red Zone ในฝั่ง movie มาเรียบร้อยแล้วแต่ต้องบอกก่อนนะถึงแม้ว่าไอหมอนี่จะโดนโบลี่ตีไม่เข้าเลยแต่เมื่อเจอกับ Cell Max เนี่ยหลายๆคนอาจจะตกใจว่าไอ Cell Max นี่มันเป็น movie boss จริงป่ะฟะถึงก็ตกใจกันเลยทีเดียวแต่ต้องบอกกันก่อนนะว่า Cell Max นั้นเป็น movie boss นะแค่ว่ามันตีอภิมหาโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยนั่นเองนะส่งผลให้โกก็อตนั้นถึงแม้ว่าจะแทงโบลี่ได้ก็ไม่ได้แทง Cell Max ได้ถึกทนอะไรขนาดนั้นผมจะขอพูด damage ที่โดนเลยกันแล้วกันนะถ้าคุณเก็บสองรุ้งก่อนที่คุณจะยิงไม้ตายเนี่ยถ้าคุณโดนโจมตีไปก่อนคุณจะโดน damage ประมาณ สามแสน ขึ้นไปแต่หากคุณยิงไม้ตายแล้วคุณจะโดน damage ประมาณ สองแสน ขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับการแทงของหมอนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทนมือทนเท้าแล้วก็ยืนหน้าและปกป้องเพื่อนได้ดีที่สุดในการนำลง Cell Max เลยนั่นเองก็เป็นหนึ่งใน keyword สำคัญมากๆเลยนั่นเองนะครับก็ ใครอยากผ่านง่ายก็ควรจะต้องมีติดไว้เลยนั่นแหละนะ อีกหนึ่งตัวละครก็จะเป็นไปคูหังนะหรือจะเป็น สิบเจ็ด สิบแปด ก็ได้เราจะขึ้นรูปให้นะครับเผื่อใครๆนึกภาพไม่ออกซึ่งข้อเสียคือผมไม่มีด้วยแต่ความสามารถนั้นคล้ายคลึงกันนะก็ไปคูฮังเนี่ยมีความสามารถในการ support แล้วก็หลบได้แต่จุดสำคัญของหมอนี่นั้นไม่ได้อยู่ที่การ support ไม่ได้อยู่ที่การหลบแต่จุดสำคัญของหมอนี่นั้นอยู่ที่ Active Skill ที่สามารถทำการหยุด turn ได้หนึ่ง turn ฟรีๆมันเป็นความสามารถที่ดีโคตรๆเลยเพราะอะไรฮะเนื่องจากว่าในด่านนี้เราสามารถใช้ item ได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนั่นก็คือถั่วเซียนนะฮะเพราะว่าถึงแม้จะเปิดช่องสี่ช่องให้เราแต่ก็กวนโอ้ยของเราด้วยการใส่ให้เราใส่ได้แค่ถั่วเซียนเท่านั้นทำให้เราไม่สามารถใส่วิสใส่พีหรืออะไรต่างๆให้เราปลอดภัยมาได้ส่งให้ไปคูฮังได้กลายเป็นหนึ่งในพระเอกสำคัญในการมาเล่นให้สะดวกสบายมากขึ้นเพราะ Active Skill ในการผีเนี่ยทำให้เราปลอดภัยไปหนึ่ง turn ได้แบบหมดจดและหายห่วงเลยนั่นเองนะครับผมก็ส่วน สิบเจ็ด สิบแปด ด้วยความที่ผมไม่มีนะครับแต่ผมก็สามารถพูดได้ว่าเทคนิคนั้นก็ใช้เหมือนไปคูฮังเลยถึงแม้ว่าตัวละครอย่าง สิบเจ็ด สิบแปด Future เนี่ยมันจะไม่ได้ติด Lead Skill แต่คุณก็สามารถเอามาใช้ได้เพราะมันก็ยังสามารถเอ่อสามารถเอาตัวรอดในสอง phase แรกของ Cell Max ได้และ phase สุดท้ายมาถึงก็แค่ใช้ผีให้ปลอดภัยแค่นั้นเองนะครับก็จะทำให้เรามีผีถึงสองอันหากคุณมีไปคูฮังและ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยผมก็แนะนำให้คุณใส่ไปทั้งคู่เลยเพื่อใช้ผีกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างเงี้ยให้คุณปลอดภัยแล้วก็ทำ damage ได้ดีมากๆนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ keyword สำคัญที่คุณจะต้องใช้ทั้งหมดห้าตัวที่คุณจะเอามาลงด่านได้ดีมากๆเลยแต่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 มันมีตัวละครมามืดหนึ่งตัวที่ผมจะต้องแนะนำให้ทุกคนเลยนะว่ามันเป็น keyword ที่แบบมาแบบมามืดสุดๆเลยนั่นก็คือซาตานสีม่วงนั่นเองครับต้องเรียกได้ว่าไอ้หมอนี่เป็นมามืดสุดๆเลยหลังจากมีคนหยิบเข้ามาทำให้ผมนั้นตกใจมากว่าเออเราลืมสุดยอดตัวละครแทงเทพตัวนี้ไปได้ยังไงซาตานผมขอพูดเลยแล้วกันนะความสามารถสั้นๆก็คือสามารถแทงได้แล้วก็หลบได้เทพมากๆมีเงื่อนไขแค่เลือดน้อยก็จะยิ่งถึกไปเรื่อยๆแล้วก็หลบได้ง่ายมากๆฮะซึ่งความเจ๋งของซาตานก็คือมัน tank Cell Max ได้ดีมากๆและหลบ Cell Max ได้โคตรเทพเลยนั่นเองฮะก็ถ้าใครมีก็แนะนำว่าใส่เข้าไปก็ได้หากคุณขาดโกก็อตหรือคุณอยากจะใส่มาเพื่อให้อีก role หนึ่งปลอดภัยก็ใส่มาได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะสำหรับคนที่มีก็เอาไปใส่เลยนะถึงแม้ว่าจะไม่ติด lead เหมือนกับ สิบเจ็ด สิบแปด แต่คุณก็เอาสามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆกับทีมเลยนั่นเองนะครับผมส่วนตัวละครที่เหลือที่คุณจะใส่มาผมก็แนะนำว่าคุณหาตัวละครสีม่วงเก่งๆหรือตัวละครที่ส่องไม้ตายได้อะไรต่างๆที่มี damage แล้วก็สามารถอดเออจะบอกว่าอึดทนก็ไม่ค่อยได้ขนาดนั้นเนาะเอาเป็นว่าสามารถทำ damage ได้แล้วก็พอจะยืนได้แบบกุ้มกลิ่มเล็กๆน้อยๆหรือมีซีซีมีความสามารถพื้นหลังอะไรต่างๆก็ได้ส่วนอย่างของผมผมก็จะพกเป็นโกจิต้าสี่นะเพราะด้วยความที่ว่ามันสามารถเอามาคู่กับตัวเจ็ดปีของลิงได้ดีมากๆแล้วก็มี Active Skill ที่ทำ damage ได้แล้วก็ยังมีโอกาสสวนไม้ตายได้อยู่ในเกณฑ์ที่พอน่ารักกุ้มกิ่มนั่นเองนะส่วนเบจิต้าที่ผมพกมาผมก็ใส่มาเพราะว่ามันเปลี่ยนบอลแล้วก็ทำ damage ได้ถึงแม้จะไม่ได้ทนมือทนเท้า Cell Max ได้แต่ก็ยังเสริมเรื่องบอลให้ทีมที่ขาดเรื่องบอลได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับคุณก็สามารถใส่โบลี่ได้ด้วยนะโบลี่ม่วงเป็นหนึ่งตัวละครที่โอเคมากๆในการเล่นด้วยนั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับตัวละคร keyword แล้วก็การจัดทีมนะครับเป็นทีมที่ผมใช้ผ่านได้อย่างสบายถือว่าเป็นทีมที่มีโอกาสผ่านสูงมากที่สุดในเซิร์ฟ จี บี ในขณะนี้นั่นเองนะครับผมจะมีตัวละครตามนี้ ต่อกันมาที่เทคนิคในการเล่นนะเราก็จะบอกก่อนว่าปกติเนี่ยเราจะพยายามเก็บคีของเจ็ดปีให้เต็มใช่ไหมเพื่อที่เราจะได้การตีทะลุสีแล้วก็การโจมตีเบิ้ลแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้ด้วยสภาพด่านที่อภิมหาโหดหินพระตะอะไรขนาดนี้คุณไม่ควรเก็บคีให้เต็มนะคุณควรจะเก็บให้มันได้เบิ้ลก็พอเพื่อให้มันตีทะลุสีเพราะว่าเซลแม็กใน stage หนึ่ง สองนะมันบางแล้วมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากส่งผลให้เมื่อคุณฆ่าเร็วคุณก็จะไปเจอ stage สามที่มันโหดอำมหิตโคตรๆและทำ damage ไม่ทันแล้วก็ stack ไม่ทันด้วยนั่นเองก็สำหรับเจ็ดปีก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเก็บคีเต็มขอแค่คุณได้เบิ้ลสักนิดสักหน่อยก็พอก็จะทำให้คุณสามารถเก็บ stack แล้วก็ทำ damage แล้วก็เพิ่มความอึดได้ไปดีด้วยนั่นเองนะครับส่วนเทคนิคของไปกูฮังในการผีที่ดีที่สุดนั่นก็คือคุณไม่ควรจะผีเมื่อมันโผล่มาใน role เดียวกับโกคูก็อตนะฮะเดี๋ยวเราจะ cap ภาพมาให้แล้วกันจะได้เข้าใจก็เพราะอะไรเพราะถ้าคุณมีโกก็อตแล้วคุณก็ยังพอสามารถจะจะทนมือทนเท้าเซลแม็กใน stage นั้นได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณกดไปคูฮังไปมันก็จะเปลืองเปล่าๆมันจะทำให้ role หน้านั้นอันตรายมากขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นในทีมนี้ไปคูฮังควรกด active ได้ดีมากที่สุดก็คือตอนออกมากับลิงนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการใช้ไปคูฮังส่วนโกก็อตอ่าไม่สิเราต้องพูดว่าส่วนในการจัดคู่ที่ดีที่สุดก็อย่างที่บอกว่าผมพกลิงมาผมก็จะให้ลิงอยู่ด้วยกันแล้วก็โกก็อต อี ซี เอ คู่กับตัวเจ็ดปีของเพื่อนเพราะว่าตัวเพื่อนมันปลดเยอะกว่านั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งเทคนิคก็พยายามเลี้ยงเลือดให้ต่ำให้ปลอดภัยมากที่สุดเพื่อให้เจ็ดปีได้ยิง active เกือบลืมพูดไปเลยเรื่อง active ของเจ็ดปีเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะเพราะว่ามันโจมตีแรงแล้วก็ทำให้เจ็ดปีตี critical ได้นั่นเองนะและเจ็ดปีเมื่อเข้าใน stage ของ stage ที่สามเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าแปลงร่างได้ก็แปลงร่างไปเลยเพื่อทำ damage แล้วก็ยังมี ซี ซี ในการหยุด stop action หนึ่งครั้งด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเทคนิคคร่าวๆในการที่จะให้ทุกคนได้เห็นภาพเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูเลยแล้วกันว่าเทคนิคนี้มันดีขนาดไหนนั่นเองนะครับผมลุยกันเลยนะฮะก็เหลืออีกสามวันที่จะเข้า Worldwide นะเรานอกเรื่องเฉยเลยนะครับก็ตื่นเต้นแหละว่าจะเข้า Worldwide นะเปิด role แรกมาอยู่ในเกณฑ์ที่พอจะโอเคมันนิดหนึ่งนะเพราะด้วยความที่ว่าตัวละครมันโผล่มาให้เราจัด role ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เราต้องจัด role อย่างชาญฉลาดนะเพราะเราต้องวางแผนตลอดเวลาเพื่อให้ตัวละครมันโผล่มาแล้วก็ยืนกันได้ดีมากๆแรกๆเราอย่างที่บอกนะเราไม่จำเป็นต้องเก็บคิให้เต็มหรืออะไรต่างๆนานาขอแค่ว่าได้เบิ้ลก็พออ่าโอเคประมาณนี้เจ็ดปีก็จะได้เบิ้ลแล้วก็ไม่ฆ่าเซลแม็กซ์เร็วจนเกินไปนั่นเองนะ อ่ามันหลบได้ด้วยนะก็ลืมพูดลืมลืมพูดนะฮะว่าเซลแม็กซ์นั้นสามารถหลบได้ในช่วง stage หนึ่งสองด้วยอ่าไม้ตายของเซลแม็กซ์มานะในช่วงแรกก็ยังไม่แรงนั่นเองนะ โดนเข้าไป สามหมื่นนะก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเบจิต้าก็โจมตีไป role นี้เราก็จะให้โผล่มาในรอบหน้าก็จะเป็นลิงยืนคู่กับไปคูฮังแล้วก็เบแล้วเราจะเก็บไปคูฮังเอาไว้เพื่อให้ไปคูฮังได้อยู่คู่กับลิงเพื่อที่ลิงจะได้ผีในช่วง phase สามนั่นเองนะก็แนะนำว่าเวลาเล่นเนี่ยคุณควรจะต้องคำนวณ role คำนวณอะไรทุกอย่างให้เป๊ะที่สุดไม่ว่าจะเป็นการออกมาในตำแหน่งไหนการจัด turn หรืออะไรต่างๆนั้นควรจะต้องทำอย่างยิ่งนะเพราะว่าด่านมันเจาะจงว่าคุณควรจะต้องวางแผนให้เป๊ะและดีที่สุดเพื่อจะผ่านด่านเพราะด่านแม่งยากมากๆพูดเลยว่าแม่งยากโคตรๆนั่นเองนะครับ รู้รู้สึกว่าตัวเพื่อนเราจะคึกมากเลยนะ และทำให้เปิดมานั้นเราฆ่าเซลแม็กซ์ในร่างแรกได้ไวกว่าที่เราคาดคิดไว้นะ ก็ยังไม่เป็นไรนะผมยังพอไหวอยู่โอเคมาในรอบนี้ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะเพื่อให้หมอนี่นั้นเก็บเบิ้ลให้ได้มากที่สุด ไม่จำเป็นต้องตีให้ตายโอเค ลิงก็โดนไม่ตายไปสักนิดสักหน่อยก็ยังไม่ตายขนาดนั้น ปึ๊บโดนไม้ตายไปก็ในเฟสสองนะเซลแม็กสามารถตีหมู่ได้แต่การตีหมู่นั้นมันจะมีผลมากที่สุดกับตัวละครที่แพ้สีนั่นเองนะซึ่งมันกวนโอ้ยเรามากเลยนะเว้ยเพราะว่าใน stage สุดท้ายเซลแม็กมันเป็นสีเขียวเว้ยมันเอาสีเหลืองมาดักตรงนี้เพื่อกันไม่ให้เราเอาตัวสีม่วงเทพๆเก่งๆมาวางไว้เยอะๆนั่นเองนะครับผม มาผมก็จะพยายามจบ turn หน้าโดยที่ฆ่าเซลแม็กซ์ไม่ได้เพื่อให้เข้ามาใน role God นะ เพราะถ้าเราจบในพวก role ของหัวแดงเนี่ยเราก็จะสามารถผีไปคูฮังในช่วงของลิงได้ดีมากๆเลยนั่นเองและลิงก็จะได้มีคู่หูที่ออกมาได้ดีโคตรๆด้วยนั่นเอง ตอนนี้จิลิงของเราโดนตีไปทั้งหมดสามครั้งซึ่งยังทำให้ใช้ Active Skill ไม่ได้นะ น่าเสียดายนิดนึง อ่ะโดนเข้าไป จริงๆถ้าลิงโดนสี่ทีเนี่ยนะลิงก็จะสามารถใช้ Active Skill ได้ซึ่งมันส่งผลให้ว่าลิงมันจะอึดขึ้นแล้วก็ตีเซลแม็กในช่วงท้ายได้แรงขึ้นนั่นเองนะ ตอนนี้เลือดเราก็เริ่มน้อยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอ่ะตัวที่โดนเป็นโฟกัสก็สบายหน่อยเพราะว่ามันสามารถแทงในช่วงเฟสหนึ่งเฟสสองได้ดีมากๆอยู่แล้ว ตอนนี้เลือดเราใกล้ครึ่งหลอดแล้วผมก็อยากให้เลือดมันต่ำกว่าครึ่งนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ใช้ Active Skill แรงๆได้ในช่วงที่เราเข้าในเฟสสามแล้ว โอเคลิงเราก็ตีไปนะอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเบิ้ลอ่าโอเคอย่าเบิ้ลเก่งเพราะตอนนี้ผมอยากจบใน role หัวแดงมากที่สุดแล้ว เราจะเอาไปคูฮังไว้ตัวแรกนะแล้วก็พยายามเก็บบอลแบบให้มันได้ทั้ง support แล้วก็พยายามหลบหน่อย ลิงของเรานั้นน่าจะได้เต็มผมพยายามเก็บให้ไม่เต็มก่อนแล้วกันได้ไหม โอเคได้อยู่เราจะไม่ให้มันเก็บเต็มนะเพื่อไม่ให้ฆ่าไม่ให้ไม่ให้ turn นี้ไม่ให้ turn นี้มันฆ่าเซลแม็กอยากให้มันฆ่าได้ใน turn หน้ามากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยลิงเราก็จะได้ stack ไปด้วยนั่นเอง โอเคเบก็จะโดนประมาณหนึ่งแสนนะ โอเคตอนนี้เบเราจะโดนอีกประมาณ สองแสน ซึ่งข้อดีคือตอนนี้เราเลือดน้อยพอที่เจ็ดปีจะสามารถใช้ Active Skill ได้ละ โอเคไปคูฮังโดนไป หกหมื่น นิดนึงกุ้มกลิ่ม damage ยังไม่หนักเวอร์วังอะไรมาก โอเคเบโดนอีก เก้าหมื่น ในรอบหน้าเบก็จะโดนอีก เก้าหมื่น นะถ้าเราไม่โดนไม้ตายเลยเราก็จะปลอดภัยสุดๆละ เราต้องหวังให้ว่าเจ็ดปีไม่ฆ่าหรือเบฆ่าไม่งั้นเราจะซวยมากๆเลย โอเคผมว่าแต่อย่างที่ดูแหละตอนนี้เราฆ่าไม่ได้ใน turn นี้แน่นอน ก็ถ้าใครไม่มีเจ็ดปีผมบอกเลยนะครับว่ามันก็มีทีมที่ผ่านได้นะแต่ต้องพูดก่อนว่ามันเป็นมันก็ยากแล้วคุณต้องวัดดวงมากๆพอตัวเลยถือว่าอันนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วล่ะในขณะนี้ โอเคไปวางหลบนะทำให้เราปอรอดแบบเฉียดฉิวสุดๆไปเลยนะตอนนี้เลือดเราอยู่แค่สามหมื่นนะมีสิทธิ์เสี่ยงที่จะตายทันทีทันใดกันได้แบบว่าสุดๆไปเลยนะ ขอแค่เซลแม็กซ์นั้นไม่ทำร้ายเราก็พอนะจ๊ะโอเค ตอนนี้เราก็ปลอดภัยแบบสุดๆแล้วนะ ผมก็จะให้ตัวเพื่อนเป็นตัว stack ต่อไปนะเรื่องเรื่องด้วยที่ว่าตัวเพื่อนนั้นมันดาวรุ้งมันก็จะตีแรงแล้วก็ทำ damage ได้มากกว่าตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผม ตอนแรกผมก็พยายามจะทำแบบว่าเทคนิคแบบเออใช้ Dokkan Mode อะไรอย่างนี้นะ แต่ด้วยความที่ว่าการที่จะใช้ Dokkan Mode เราก็ต้องเก็บบอลสีเยอะ ซึ่งมันเป็นด่านสั้นนะทำให้เราเก็บ Dokkan Mode ไม่ค่อยทันนะครับผมก็ถือว่ายากอยู่ถ้าเล่นเทเองแบบนี้นะ เพราะว่าเราก็พยายามจบให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นเอง มาฆ่า Cell Max ไปแล้วทีนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องจริงจังมากที่สุดฮะ เซลล์ในตอนนี้ไม่ได้เปิด ซี ซี หรือล็อก role เรานะฮะก็ทำให้เราสามารถใช้การจัด role และปล่อยเลือดแบบนี้ไปได้เลย เราก็จะใช้ active ของไปคูฮังนะทำการ stop turn ออกไปทันทีทันใดเลย แล้วก็แปลงร่าง เจ็ด ปีของเรา หลังจากนั้นเราก็ทำการยิง active ไปเลย ไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ยิงไปเลยทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะขนาดว่า เจ็ด ปีที่แรงโคตรๆยังทำ damage ได้แค่นี้เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงอะไรเลย อ่ะก็พยายามให้ไปคูฮังได้ซับนะเพราะรอบนี้มันออกมาบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ได้ซับไหมอ่าไปคูฮังไม่ได้ซับนะทำให้ลิงเราไม่ได้ยิงท่าใหญ่นะน่าเสียดายนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะ ยังมีรอบหน้าให้เราลุยได้ต่ออยู่ ลิงเราตีที่สี่ล้านนะเพราะว่าเราไม่ได้ซับถ้าได้ซับก็ตีเกือบห้าล้านนะ ถ้าลิงเบิ้ลจะเป็นอะไรที่ดีมาก ตอนนี้ลิงเราอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าคู่หูดีที่สุดแล้วเบิ้ลไหมโอเคไม่เบิ้ลนะ อันนี้น่าเสียดายนะถือว่ารอบนี้เรามาแบบผิดพลาดเพราะว่าลิงเราไม่เบิ้ลนะเอ้ยไม่ได้ยิงท่าใหญ่แล้วก็ลิงสี่เองตัวนั้นก็ไม่ได้เบิ้ลให้เราด้วย เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลไม่เบิ้ลเป็นไม้ตายนะถือว่าตอนนี้เรามาในรูปแบบที่แย่สุดๆเลยนะครับผมพอผ่านมา turn แรกเราทำ damage บอสได้แค่ <laughs> หนึ่งหลอดเท่านั้นเองถือว่าเป็น damage ที่น้อยโคตรๆเลยโอเคตอนนี้เราโดนล็อก role นะ เราจะแปลงร่างของเจ็ดปีไปเลยแล้วก็ทำการยิง Active Skill ไปเลยแบบจัดหนักจัดเต็ม ยิงไว้ให้ตูมตามมากที่สุดโอเคด้วยความที่เบเนี่ยจะโดนโจมตีประมาณครั้งละแสนสามนะอ่ะอ่ะลืมพูดตอนนี้เราโดนล็อก role ตรงนี้ทำให้เราไม่สามารถขยับเบจิต้าได้เราก็กดถั่วไปเลยนะเพื่อให้เลือดเต็มแล้วก็ล้าง ซี ซี ตรงนี้ไปผมก็จะให้เบเนี่ยทำการเก็บบอลเยอะๆไปเพื่อทำ damage แล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดเบโดนโจมตีครั้งเดียวรอบนี้ถือว่ามาแย่นะเพราะว่าเราต้องเอาโกก็อตออกจาก turn เลยทำให้รอบหน้าเราอันตรายสุดๆแล้วโอเคไปลุยเบจะโดนตีหนักมากเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปวางไว้ตัวท้ายเนี่ยถึงแม้เบจะเป็นสีม่วงเบก็จะโดนตีตายอยู่ดีอะถ้าไม่โดนไม่ตายก็โดนตีธรรมดาตายอยู่ดีโอเคตีไปหนึ่งทีเบโดนตีที่แสนสามอ่าเก้าหมื่นนะแปลว่าเราเก็บบอลมาเยอะทีเพราะปกติมันโดนประมาณนั้นแหละที่ผมเล่นอะแปดล้านนะอยู่ใน damage ที่โอเคแล้วก็ข้อดีของหัวแดงคือมันการันตีเบิ้ลนะทำให้มันโอเคมากกว่าตัวลิงที่สุ่มเสี่ยงในการเบิ้ลแล้วก็ทำ damage ไปได้มหาศาลขนาดนั้นอ่ะไปจนถ้าเบิ้ลตัวเพื่อนเนี่ยคือตัว เอ็ม วี พี เลยเพราะว่านี่คือตัวที่เราคาดหวังได้มากที่สุดแล้วไม่เบิ้ลครั้งที่สามให้เรานะลบโอเคทีนี้ถ้าเราโดนตรงนี้ยิงเราก็จะเจ็บประมาณ สองแสน กว่าถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่ง รอบนี้ถือว่ามาไม่ดีนะมาไม่ดีมากๆด้วย ยิงมาเลยทำไม่ตายจัดมาจัดมาซิยิงเซ่ไม่ยิงซะงั้นเนาะโอเคเราโดนล็อกโลตรงนู้นนะเราก็จะเปิดเจ็ดปีของเราออกมาแล้วก็ทำการเก็บไปแบบเต็มๆเพื่อทำการ stop turn และเจ็ดปีเราก็จะไม่โดนตีด้วยนั่นเอง ผมจะปล่อยอย่างนี้ไปเลยนะก็จะไม่เก็บไม่ไม่ใช้ถั่วเก็บไว้ถั่วไว้ใช้รอบหน้าแล้วกันก็หวังว่าลิงของเราจะเบิ้ลให้นั่นเองนะครับผมหวังไว้อย่างนั้นแหละ อ่ะลุยเลยจัดมาแบบเต็มๆให้หน่อยสิ ห้าล้านนะตัวเราก็จะบอบบางสุดๆไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นละ เพราะว่าคู่ลิงหายไปด้วยแหละน่าเสียดาย โอเคเบิ้ล ทำ damage แบบกุ้มกลิ่มน่ารักกรุบกริบ ก็ตัวเจ็ดปีก็จะไม่โดนตีนะเพราะว่ามันโจมตีหนึ่งครั้งแล้วเราก็ stop action ของมันไปละ มี orb ห้าเลยนะเว้ยติดหรือไม่ไม่ติดนะครับ <laughs> ด้วยความที่ตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลิงเนี่ยต้องเบิ้ลเท่านั้นถึงจะสามารถทนได้นะผมใส่ orb เบิ้ลแบบสุดๆให้มันละตอนนี้ดูซิว่ามันจะเป็นลูกรักที่ดีหรือไม่นะเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลนะครับเป็นลูกรักที่ชั่วจริงๆเลยนะครับผมโดนทีละ เก้าหมื่น นะส่วนไม้ตายไหม เอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะหกล้านนะด้วยความที่ลิงเรา stack มาแค่ turn เดียวเท่านั้นเองน่าเสียดายนิดนึง ก็ถ้าลิงเบิ้ลเนี่ยลิงก็จะพอทนได้ถ้าลิงไม่เบิ้ลเนี่ยลิงก็พร้อมจะตายตลอดเวลาเช่นกันนะโอเคลิงจะเบิ้ลไม้ตายให้เรานะแล้วก็มาหวังดูว่าลิงจะสวนไม้ตายให้เราหรือไม่ จัดมาแบบเบิ่มๆหน่อยสิลูก เบิ้ลสามทีไปเลยตัวเราปลดทางต้องเบิ้ลแล้วไม่เบิ้ลนะครับน่าเสียดายสุดๆและและไม่โดนไม้ตายนะโอเคมา รอบนี้เราก็มาต่อกันตรงนี้นะซึ่งบอกได้เลยว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ซวยโคตรๆเลยเพราะว่า เราอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีสุดๆแล้วเพราะว่าเราเสียโกก๊อตในการเอามายืนโลตรงนี้ไป เราก็จะต้องเก็บบอลรุ้งเยอะๆนะเพื่อให้เจ็ดปีของเรานั้นมีโอกาสหลบมากที่สุดแล้วก็เก็บบอลให้เต็ม stream ไปเลย ส่วนเบหกลูกอยู่ในเกณฑ์ที่จะเกือบดีไปกูฮังเราไม่ได้ support แฮะ ถ้าเราจะเก็บให้ได้ support เราจะต้องเอาบอลฟ้าลงอย่างนั้นหรืออืมต้องหาวิธีคำนวณเรื่องบอลฟ้าก่อนนะ รู้สึกว่าผมว่าไปกูฮังเราน่าจะไม่ได้ support น่าเสียดายมากๆอืมอ่าได้ support บอลฟ้าหล่นมาให้เราพอดี โอเค support ตรงนี้เบก็จะพอทนมือทนเท้าได้ทีหนึ่งก็หวังแค่เจ็ดปีนั้นจะหลบนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่สำคัญมากๆของหัวแดงนะเพราะมันมีโอกาสหลบนั่นเองแล้วโชคดีมากเราหลบท่าไม้ตายได้ ไปเจ็ดปี แล้วที่เหลือเราก็ต้องไปหวังให้ไปกูฮังของเรานั้นหลบเทพๆนะเพราะว่า สำคัญที่หลบของไปกูฮังสุดๆแล้ว เพราะไปกูฮังตอนนี้คือหมดประโยชน์แล้ว <laughs> มันไม่สามารถทนอะไรได้เลยธรรมดาก็ทนไม่ได้นะไม้ตายก็ทนไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ ความสามารถเดียวคือต้องหลบ ดูสิว่านอกจากเจ็ดปีเราหลบไม้ตายให้แล้ว ไปกูฮังเราจะหลบเทพหรือไม่นะเพราะอัตราหลบของไปกูฮังนั้นสูงกว่าเจ็ดปีอีกนะเฟย หวังว่าลูกจะหลบนะ ซีเรียสเลยนะเนี่ยต้องหลบแล้วนะขอร้องแหละหลบนะ หลบอ๋อตกใจว่าโดนทำไมตายโอ้ผมลืมพูดไปเรื่องไม้ตายนะสำหรับ Cell Max ใน phase สามสามารถไม้ตายสองครั้งใน turn ได้ด้วยเช่นกันนะครับเออครั้งที่หนึ่งมา เออหลบไปหลบไม่ตายเห็นไหมพูดปุ๊บมันเออ เออน่าเสียดายสุดๆไปเลยนะเดี๋ยวเราไปลุยกันใหม่นะก็แต่ว่าถ้าเราหลบเมื่อกี้เราก็รอดกันแล้วนั่นเองนะครับไปลุยกันในรอบสองเลยดีกว่า โอเคนะครับเราก็เข้าสู่รอบที่สองของเรากันแล้วนะรอบนี้ก็มาแบบทุลักทุเลสุดๆพยายามเลี้ยงให้เลือดน้อยที่สุดเพื่อที่เราจะได้ยิง active นั่นเองนะเราก็จะทำการแปลงร่างลิงไปก่อนเลยนะฮะสำคัญว่ายิง active ไปก่อนเลยนะอย่ากดถั่วก่อนนะเดี๋ยวเลือดเต็ม ยิงไปแบบเบิ่มๆไปเลยนะตรงกลางได้ลิงแบบจัดหนักจัดเต็มสุดๆโอเค damage นิดๆหน่อยๆแบบกุ้มกริมทำการกดผีไปก่อนหนึ่งทีนะฮะแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้เราดันโดนล็อกโลเนาะ แหมเราต้องคาดควรไว้ก่อนแล้วเราก็ต้องยอมกดถั่วไปก่อนดีกว่าไหม แต่ผมขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเราเก็บไปกูฮังมาเราก็ไม่รู้ว่ารอบหน้าเราจะโอเคด้วยหรือเปล่าก็ ก็ไม่ค่อยอยากไอ้นี่สักเท่าไหร่อ่ะเอาเป็นว่าเราผมยอมเก็บไปกูฮังเอาไว้ก่อนก็ได้แล้วกันเพื่อรอบหน้าจะได้ทำ damage แบบมหาศาลไปเลย มา เชื่อมั่นในไปกูฮังของเรานะแม้ว่าก่อนหน้านั้นเราจะตายเพราะมันนั่นแหละ <laughs> มา ลุย เพราะถ้าผมกดถั่วไปเนี่ยรอบหน้าเราจะไม่ได้ยิง Active Skill ของหัวแดงกันนะ มาเจ็ดล้าน damage แบบกุ้มกลิ่มน่ารักกรุบกริบขอแค่เบิ้ลไม้ตายก็พอนะไอ้ลูกรักนะอย่าทรยศกันเลยขอร้องแหละ เบิ้ลไหมโอเคเบิ้ลเป็นไม้ตายนะดีมากดีมากไอ้ลูกรักทำตัวดีจริงๆสมเลยเป็นลูกรักของฉัน ดูสิว่าจะเบิ้ลสามครั้งไหมปลดมาตั้งทางหนึ่งเลยนะเบิ้ลไหมลูกเบิ้ลอีกสักทีไหมไม่เบิ้ลนะน่าเสียดายนิดนึงนะ จัดไปแบบเต็มเต็มกาดิโกโอเค ตอนนี้เราโดนตีแบบเหนือคณานับสุดๆเราก็จะกด Active Skill ใช้เป็นของตัว อ่าใช้ไปเลย ยิงไปเลย หนึ่งดอก จัดไปหนึ่งขบูม แล้วก็กดถั่วไว้ก่อนแล้วแล้วก่อนอ่าเพื่อความแบบปลอดภัยที่สุดเราก็ยิงไปเลยสองทีแล้วกันเนาะ ทำ damage ให้ได้มากที่สุดอย่าไปกัก อย่าไปยึกยัก อาจจะไม่ได้แรงเวอร์วังแต่ก็โอเคในระดับหนึ่งนะแล้วก็กดถั่วไปหน่อยมา ถ้าตัวเพื่อนหลบก็จะโอเคนะอย่างน้อยตอนนี้อยากให้มันลิงก์ดีๆสักหน่อยหวังแค่ตัวเพื่อนเนี่ยขอแค่ขอแค่นายหลบเท่านั้นนะนะนายก็เป็นได้นะผู้ที่หลบนะนะ โอเคส่วนตัวเราก็จะให้เก็บแบบนี้เพื่อปลอดภัยไปหนึ่งทีตัวเพื่อนขอแค่หลบดอกแรกไปก่อนหลบหลบเออไม่หลบโดนไปแก้วสามแสนอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าย่ำแย่สุดๆแล้วตัวเพื่อนไม่ยอมหลบให้เรา ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราน่าจะเสี่ยงตายสุดๆแล้ว นอกจากว่าตัวเพื่อนจะเบิ้ลสักสามครั้งให้เรานะถึงจะปลอดภัยมากที่สุดเพราะข้อเสียของเจ็ดปีคือไม่สามารถยืนข้างหน้าได้นั่นเองนะครับผม อ่ามาอีกสักทีไหมตัวเพื่อนเยี่ยมไปเลยนะสำคัญนะฮะถ้าคุณตัวคุณปลดน้อยเนี่ยคุณควรจะพึ่งตัวเพื่อนสักนิดนึงเพราะเขาปลดเยอะเขาก็มีโอกาสเบิ้ลมากกว่าเรานั่นเองนะ โอเคพอเบิ้ลไปสามทีก็จะปลอดภัยในระดับสุดๆไปเลยเนาะ เออหลบได้หนึ่งทีถือว่าอะไรที่ปลอดภัยสุดอ่าหลบได้อีกทีนึงเจ๋งมากตอนนี้ขอแค่ว่าไม่โดนท่าไม้ตายก็พอเพราะว่าตัวสุดท้ายเนี่ยจะโดนตีแล้วแน่ๆแล้วทีหนึ่ง ห้ามโดนไม้ตายเท่านั้นเลยตอนนี้ <laughs> ขอร้องแล้วอย่านะเซริแม็กคือเซริแม็ก โอเคตัวเราก็จะ stop action หนึ่งครั้งนะ ด้วยความที่ตัวเรา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่าตัวเพื่อนแล้วก็ stack มาน้อยกว่าตัวเพื่อนด้วย ทำ damage ก็ไม่ได้เวอร์วังเท่าตัวเพื่อนด้วยเช่นกันแต่เราต้องรอด turn นี้ไปให้ได้นะหวังว่าตัวของเราจะหลบให้นะเก็บบอลรุ้งตั้งเม็ดหนึ่งนะเพื่อหลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ขอร้องแหละนะนะลูกนะ มาหลบไปเลยโอเคหลบนะฮะเท่ากับว่ารอบนี้เรายังอยู่ในเกณฑ์เกลือปลอดภัยละเราก็จะกดถั่วไปเลยก็แล้วกันนะ โอเคเราต้องคาดการเรื่องบอลให้ดีที่สุดเราผมจะให้ลิงม่วงอยู่หน้าแล้วกันนะเพราะว่าอย่างน้อยคือมันชนะทางหน่อย โอเคเก็บแบบเพิ่มๆคือลือกันเลยทีเดียวแล้วไปคูฮังก็ อ่าจัดหนักจัดเต็มได้ดีมากๆดูซิว่าลิงของเราจะเป็นเยี่ยงใดนะดอกละแสนสามส่วนไม่ตายนะครับเป็นไงล่ะไอ้ลูกรักทำตัวดีมากเลยส่วนเป็นลูกรักของเราจริงๆเลย โอเคทำ damage ที่สี่ล้านแปดนะก็น่าเสียดายนิดนึงที่ว่ามันไม่ได้ใช้ Active Skill นะถ้าใช้ Active Skill ก็จะแรงกว่านี้เลยนะขอแค่เบิ้ลไม้ตายหน่อยนะลูกเบิ้ลไปเลยเบิ้ลแบบคือลือไม่ไม่ไม่ลือเลยนะก็ยังโดนเจ็บอยู่ต่อจากนั้นอยู่ดีเออเหลือดอกละเจ็ดหมื่นเท่านั้นเออ เออเอาเด้ เอาเด้ เหลืออีกหนึ่งทีเท่านั้นเองนะตอนนี้ถ้าเราโดนที่ไปคูฮังเราก็จะตุยทันทีทันใดอยู่ดี <laughs> มาขอแบบเจ๋งๆ เบิ้ลไม้ตายแบบหล่อๆโอเคถ้าเบิ้ลทั้งสามทีนี่มันตายเลยนะถ้าเบิ้ลนะนะเบิ้ลเบิ้ลสามทีนี่อย่าให้อายตัวเพื่อนอย่าให้อายตัวเพื่อนที่ยืมมา เพราะตอนนี้เราปลอดภัยในโลนี้แล้ว เบิ้ลอีกสักทีไหม เออนั่นแหละอย่าให้ต้องอายกับตัวเพื่อนที่ยืมมา มันต้องแบบนี้ทำดีมากไอ้ลูกรักเหลือแค่ไปคูฮังเท่านั้นแหละล่ะที่ว่ามันจะหลบให้เราหรือไม่ เพราะตอนนี้เรา stop action ไปหนึ่งครั้งไปคูฮัง ฉันมีบอลรุ้งฉันมี support เหลือแค่ว่านายนะนายก็เป็นได้นะผู้ที่หลบนะ สุดยอดไปเลยเวลามันหลบนี่มันช่างตื่นเต้นสุดๆไปเลยโอเคทีนี้เราก็คงหวังแค่ว่าก๊อตเราได้ตีก่อนนะเพราะว่าถ้าเราเอาเจ็ดปีไปข้างหน้าเนี่ยเจ็ดปีเราก็พร้อมที่จะตุยเสมอนะ เราจะเก็บอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะอย่างน้อยเจ็ดปีก็จะได้ฮิวเลื่อนมาแบบกุ้มกลิ่มพอละเม็ดละไมนิดหนึ่ง โอเค ทีนี้ก็หวังแค่ว่าไม่โดนไม้ตายดักหน้าเราก็จะชนะกันแบบนิ่มๆแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคเราไม่โดนไม้ตายนะเราก็จะชนะกันแบบนิ่มๆไปเลยก็แล้วกันนะ แม่ถือว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นะเมื่อเราผ่านแล้วอะไรก็ง่ายเสมอเมื่อเราผ่านนะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับด่าน Cell Max นั่นเองนะสำหรับเทคนิคที่จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ใช้งานกันนะครับก็เป็นเทคนิคผีเล็กๆน้อยๆการใช้ Active Skill blah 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 ก็ว่ากันไปนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ สิบเจ็ด สิบแปด ให้ทุกคนได้เห็นเพราะผมไม่มีแล้วก็ไม่ได้หยิบซาตานมาเพื่อให้แสดงเห็นความแท้งและการหลบอะไรต่างๆเพราะผมใช้ไม่ถนัดนะแต่คุณก็สามารถเอาไปใช้ได้นั่นเองนะครับผมรอหน้าสรุปขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็จะจากลากันแบบง่ายๆแล้วก็สบายใจนะก็จบไปที่เรียบร้อยใช้เวลาไปทั้งหมด สิบเอ็ด นาทีในรอบที่สองนั่นเองนะสำหรับทีมที่ผมเอามาแนะนำนะฮะก็ขอให้ทุกคนสามารถนำเทคนิคนี้ไปแล้วก็ผ่านกันได้ทุกคนนะครับก็ผมจะยินดีมากถ้าทุกคนผ่านถ้ายังไม่ผ่านก็สู้ๆนะครับเพราะว่าด่านมันสามารถเล่นได้เรื่อยๆคุณก็สามารถใช้เทคนิคหลากหลายอะไรต่างๆจัดโลไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านได้เลยนะครับก็หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนผ่านกันให้ได้กันนะครับผมเพราะว่าของรางวัลก็ดีในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจากกันแล้วนั่นเองนะครับก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับตอนนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วก็ลาก่อน <laughs> บ๊ายบายจ้า